สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนกับอาจารย์มดดำทำนายด้วยศาสตร์อักษรรุนโบราณ ที่จะมาทำนายดวงในเรื่องของการเงินของท่านครับว่าการเงินของท่านในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ การเงินของท่านที่เกิดในราศีมีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ท่านได้ไพ่ที่มีชื่อว่า เก้าดาบนะครับเป็นไพ่ของความเจ็บปวดขึ้นมา สภาพดวงการเงินในเดือนนี้นะครับเขาบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีความทรมานมากในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ในเดือนนี้นะครับให้ระวังครับการเงินติดลบถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสิน ให้ระวังครับว่าจะมีในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองที่หนักมากจนกระทั่งตึงมือและขาดมือได้ในช่วงเดือนนี้ให้ระวัง อีกทั้งใครก็ตามนะครับที่มีหนี้สินอยู่แล้วในเดือนนี้เนี่ยก็ให้ระวังครับว่าจะโดนในเรื่องของเจ้าหนี้โดนในเรื่องของคนครับที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ยจะมาตามจิกตามทวงการเงินครับทำให้ตัวเราเนี่ยเกิดความน้อยอกน้อยใจหรือความเครียดจนกระทั่ง เกิดอาการความไม่สบายใจได้ในช่วงนี้ครับ หากต้องการรู้เพิ่มเติมเกี่ยวในเรื่องของการเงินของท่าน สามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออก แล้วพบกันใหม่นะครับในเดือนหน้า สวัสดีครับ